ส่วนมุมนี้ฝั่งนี้ เฮลิโคเนียปลูกเป็นแนวรั้วเหมือนกัน เพิ่งตัดแต่งออกไปเสร็จ ก็วันนี้ฝนตก ทำคลิปด้วยความทุลักทุเลนะคะ เปลี่ยนมุม โป๊ยเซียนจิ๋วก็ เอามาวางข้างน้ำพุล้นเพราะว่าน้ำพุล้นก็ไม่ได้เปิดใช้งาน กำแพงเมืองจีนก็เปลี่ยนมา พิงเสาเอาไว้ แทนว่านงาช้างว่านงาช้างใหญ่ก็ เอามาไว้ริมรั้วทางนี้ เพื่อง่ายต่อการ จัดการ ส้มโอทับทิมสยาม เขาตัดใบออกไปที่จริงใบเยอะนะคะใบหนา แต่ว่าคนตัดแต่งก็ตัดแต่งออกไปแล้วติดลูกเยอะเลยปีนี้ ลูกกำลังโต ติดเยอะเลยค่ะ20 กว่าลูกต้นเล็กๆ5-6 ปีนี้แล้วค่ะอายุเขา ซื้อมาปลูกแบบไม้ขุดล้อมนะคะ ติดลูกเยอะมากแล้วก็ออกดอกมาเรื่อยๆเวลาออกดอกก็ หอมมาก ใต้โคนเขาก็รุ่นนี้ก็วางไม้ประดับ พื้นที่น้อยแต่ว่า คนรักปลูกต้นไม้เนาะ ก็พยายาม หาที่ลงจนได้